สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPC จัดงาน Data Privacy Day 2026 ภายใต้แนวคิด Privacy in Action ยกระดับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจากความเข้าใจไปสู่การลงมือทำจริง ในระบบงานการให้บริการและการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันขององค์กรในประเทศ ผ่านกิจกรรมมากมายภายในงาน พร้อมยกระดับบทบาท PDPC ที่ทำงานรับกับความท้าทายร่วมสมัยทั้งการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัล และการกำกับดูแลการใช้ AI โดยได้รับเกียรติจากนายพชร อนันตศิลป์นะคะปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานในพิธีเปิดไปเมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Building a Data Driven Nation: The Role of Trust and PDPC Vision ที่เชื่อมบทบาทภาครัฐภาคธุรกิจนะคะผ่านมิติความไว้วางใจ ในการขับเคลื่อนประเทศสู่ Data Driven Nation และเวทีเสวนานะคะตลอดจนนิทรรศการ และการนำเสนอเครื่องมือสนับสนุนด้าน Data Privacy ที่ช่วยให้องค์กรสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเอง
จริงแล้วเรื่องของ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับณวันนี้ต้องยอมรับว่าเราอยู่ใน โลกที่เรียกว่าเป็นโลกดิจิทัลแล้วนะครับ เศรษฐกิจทั้งหลายก็ขับเคลื่อนเข้าสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล ข้อมูลส่วนบุคคลใช้เป็น กุญแจหรือเป็นพื้นฐานในการเข้าสู่ โลกดิจิทัลหรือเศรษฐกิจดิจิทัลนี้ เพราะนั้นเนี่ย มันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยทางกระทรวงDE หรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเราเนี่ยนะครับ มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคือสคส.นะครับหรือ PDPC ซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะช่วย กำหนดแนวทางมาตรฐานนะครับ วิธีการ ที่เกี่ยวข้องนะครับในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นเสมือน อย่างที่เรียนคือเป็นกุญแจที่จะไขเข้าสู่โลกดิจิทัลนะครับหรือเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งในวันนี้และในอนาคตครับ เราพบการ พฤติการหรือพฤติกรรมที่ทำให้มีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั้นไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับ เคสใหญ่ๆก็คงอย่างที่เป็นข่าวกันแล้ว นะครับ แล้วก็มีเคสที่เป็นลักษณะของ การปล่อยข้อมูลรั่วไหลอย่างตั้งใจนะครับ ซึ่งก็มีการดำเนินการในทางกฎหมายไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวคงท่านเลขาสคสคงให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในเคสที่เท่าที่ทราบเนี่ย ก็จะเป็นเคสที่มีการ กระทำความผิดนะครับ ซึ่ง อย่างที่เรียนก็คือมีลักษณะการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ มีการตั้งใจ ปล่อยข้อมูลต่างๆเหล่านั้น ซึ่งเราก็พยายามมีการ ป้องกันกำหนดมาตรการเสนอรัฐบาลกำหนดมาตรการต่างๆนะครับ เช่น ที่ล่าสุดก็จะมีลักษณะที่ถ้าเป็น องค์กรของรัฐหน่วยราชการนะครับ เราพยายามให้มีการ ยกเว้น ไม่ให้มีการส่ง SMS ที่แนบลิงก์นะอย่างเงี้ยเป็นต้น ทั้งหลายเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เมื่อเกิดเหตุนะครับ เราก็พยายามจะหาวิธีการป้องกันป้องปรามนะครับก็อันนี้โดยภาพรวมครับ ผมเข้าใจว่าอันนี้ก็ตรงกับทีมงานของวันนี้นะครับเพื่อ ให้ลงไปสู่การปฏิบัติจริงให้ได้มากที่สุดนะครับ เราถึงเรียกว่า privacy in action นะเพราะว่า จริงๆ กฎหมาย PDPA ก็มีผลมาตั้งแต่ปี 2562 นะก็ใช้เวลามาระยะหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างก็มีบทเรียนมี แนวทาง ป้องกันป้องปรามมีแนวทางส่งเสริมซึ่งมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยณ ปี 6 2569 นี้และปีต่อไปก็จะต้อง นำไปสู่การปฏิบัติจริงนะครับให้ได้มากที่สุด ผมเข้าใจว่าทางสำนักงานอยู่ระหว่างทำแผนแม่บทนะครับ เดี๋ยวก็ น่าจะมี เป็นระยะออกมานะครับ เพราะว่ามันจะน่าจะสอดรับกับตัวแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ดิจิทัลแห่งชาตินะครับ ซึ่งจะครบในปี 2570 นะแล้วก็เดี๋ยวก็อยู่ระหว่างดำเนินการแล้ว เพราะนั้นก็จะสอดคล้องกันอย่างเป็นระบบครับก็อันนี้จะอยู่ที่ความร่วมมือนะครับในการ ดำเนินการตามแนวทางตามมาตรการต่างๆนะครับที่โดยสคสเองโดยกระทรวงดีเองนะครับที่พยายาม สร้าง มาตรฐานแนวทางพวกนี้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันป้องปรามขณะเดียวกันก็อยากต้อง สร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคมให้ได้มากที่สุด ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเป็นข้อมูลที่ คือถ้าท่านโดน กระทำละเมิดคือเอาข้อมูลของท่านโดยที่ท่านไม่เต็มใจ อันนี้ไม่เป็นผมว่า อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราซึ่งพยายามจะสร้างมาตรการป้องกันอะไรทั้งหลาย อย่างไรก็ตามที่ดีที่สุดก็คือตัวท่านเอง นะทุกท่านทุกคนนะครับว่า ต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ถ้ามัน หลุดรอดไปแล้วเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่การ ใช้ในทางที่ผิดนะครับในทุกรูปแบบได้นะครับโดยเฉพาะในโลกดิจิทัลปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ พยายาม สร้าง ต้องเตือนตัวเองตลอดเวลานะครับในการที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเราเข้ากับระบบอะไรก็ตามนะครับอันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะมีการ ยินยอมปล่อยข้อมูลต่างๆของส่วนตัวออกไปนะครับ